สวัสดีค่ะคุณน้องตอนนักศึกษาวิชาภาษาไทยนะคะ
ภาษาไทยวันนี้น้องตะวันจะมาท่องบทอาขยาน กาเอ๋ยกาดำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่ม รุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แหนะพ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
โอเค อ่ะ อันนี้ที่คัดลายมือไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนอันนี้ให้ตะวันนำคำไปเติมในช่องว่าง
เขาให้เติม
หนูจำบทกลอนได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะจำบทอาขยานได้ทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเติมมันก็จะง่ายใช่ไหมคะลูกความจริงอ่ะเขา
ใช่ค่ะ แม้มันจะไม่มีตรงนี้หนูก็เติมได้ถ้าหนูท่องได้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นบทอาขยานมันก็จะคล้องจองกันไปเรื่อยๆแต่ละท่อนแต่ละท่อนใช่ไหมเราเรียนเรื่องคำคล้องจองมาแล้ว
ค่ะ เช่นกาเอ๋ยกาดำรู้จำ
คำว่าจำกับดำก็จะคล้องจองกันต่อไปหนูโตขึ้นหนูจะได้เรียนในเรื่องของการแต่งกลอน คุณครูก็จะให้แต่งกลอนเองพอหนูโตขึ้นเพราะฉะนั้นเราถึงต้องเรียนเรื่องคำคล้องจองมาไงใช่ไหมคะอันนี้เขาให้ตะวันนำคำไปเติมในบทอาขยานเพราะฉะนั้นหนูจำบทอาขยานได้ทั้งบทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเติมมันก็จะง่ายโอเคไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ขวัญระบายสีก้อนเมฆกับไก่ด้วยนะ
บทอาขยานของป.2 ก็จะมีอะไรบ้างนะกาเอ๋ยกาดำแล้วก็รักษาป่าก็จำได้แล้วใช่ไหมนกเอ๋ยนกน้อยๆบินล่องลอย
รักษาป่า น้อยบินล่องลอยเป็นสุขสีคนเขาเราสำลี
ขนขาวเราสำลีอันนี้ไก่เอ๋ยไก่แจ
เงียบเงียบหน่อย
้
ถึงยามขันมาขันแค่กะส่งเสียง
สักวาเหล่านี้ตะวันจำได้หมดแล้วใช่ไหมคะลูกอ่ะ เดี๋ยวทำอันนี้
ทำกันเลย
โอเคง่ายมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ตะวันคัดลายมือเสร็จแล้วน้องภูผาทำคณิตอยู่ เสร็จหรือยังเขียนคำอ่าน11 ถึง 20
ใกล้เสร็จแล้ว
ครับเก่งมากครับ